สวัสดีลูกๆชั้นป สอง นะคะ มาพบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลยนะคะ ครูนุ่นก็ได้สอนเด็กๆนะคะ ดูปฏิทินหรืออ่านปฏิทินแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดนะลูก เราก็ ดูในข้อที่หนึ่งนะคะ ครูนุ่นจะ ทำให้ทำแค่หน้าเดียวเนาะ แล้วก็ครูนุ่นจะยกตัวอย่างพาพาเด็กๆทำนะคะ แค่สี่ข้อก็พอนะคะ นอกนั้นให้เด็กๆทำเองนะคะในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าดูปฏิทินแล้วตอบคำถามนะคะในข้อที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เด็กๆดูค่ะว่าปฏิทินตรงนี้นะคะ เป็นเดือนอะไรลูก เป็นเดือนกุมภานะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นเดือนกุมภานะคะ เด็กๆคะอ่ะเดือนกุมภานะคะ มีกี่วันคะเด็กๆต้องดูนะคะ มี ยี่สิบแปด วันใช่ไหมคะ และก็เขามีวันสำคัญนะคะ วันสำคัญนะคะ ตรงนี้จะเป็นวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมคะ เป็นวันอะไรคะเด็กๆ เป็นวันมาฆบูชานะคะ อ่ะเด็กๆคะวันที่หนึ่งของเขานะคะ จะตรงกับวันศุกร์และวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรลูก เดือนนี้คือเดือนอ่าเดือนอะไรคะเด็กๆ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนกุมภาเดือนกุมภาพันธ์นะคะอ่ะเขามีเดือนให้เราแล้วเราก็เขียนว่ากุมภาพันธ์นะคะ เด็กๆอ่า กุมภาพันธ์ อ่ะจากนั้นนะคะอ่ะเด็กๆคะหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะเด็กๆครูนุ่นสอนไปแล้วนะคะ คลิปที่แล้วว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าอ่ะเลขเจ็ดลงไปเลยนะคะ อ่ะเดือนนี้มีกี่วันคะอ่ะครูนุ่นก็บอกไปแล้วนะคะเราก็ดูปฏิทินของเรานะคะ ว่าเดือนนี้มี ยี่สิบแปด วันนะคะอืม ยี่สิบแปด วันอ่ะในข้อที่สี่วันจันทร์มีจุดๆวันและวันศุกร์มีจุดๆวันอ่ะวิธีการดูดูยังไงลูกเด็กๆไปดูที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันคะเด็กๆอ่ามีแล้วก็นับเลยลูกวันที่สี่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแปดและวันที่ยี่สิบห้ามีกี่วันคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแสดงว่าวันจันทร์มีสี่วันนะคะและวันศุกร์มีกี่วันลูกแล้วก็มาดูที่วันศุกร์นะคะแล้วก็นับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่วันที่หนึ่งวันที่แปดวันที่สิบห้าแล้ววันที่ยี่สิบสองนะคะก็คือสี่วันนั่นเองอ่าครูนุ่นยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะนอกนั้นนะคะให้เด็กๆทำเองนะคะอ่าโอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆวันนี้ก็สวัสดีค่ะถ้าหากว่าไม่เข้าใจนะคะให้เด็กๆย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะในการดูปฏิทินนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ